สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ หากคุณกำลังเผชิญกับปัญหาสุดทน หนักอกหนักใจ เพราะคุณผู้ชายไม่ยอมตอบแชท ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังคุยกันอยู่ดีๆ แต่ตอนนี้ทำไมเงียบหายไปเฉยๆ บางคนอ่านแล้วไม่ตอบ บางคนไม่อ่านและก็ยังไม่ตอบด้วย หรือว่าเขาแอบมีคนอื่น หรือคุณทำอะไรผิดไป ไม่ต้องคิดให้มากมายไปครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ เหตุผลที่ทำให้ผู้ชายแกล้งไม่ตอบแชท นำมาให้คุณสาวๆลองสังเกตดูว่าคนรักของเรามีพฤติกรรมดังกล่าวหรือไม่ เผื่อจะเข้าใจเหตุผลของเขากันครับ ข้อที่หนึ่ง ไม่ว่างจริงๆไม่ว่างก็คือไม่ว่างครับ บางคนไม่ได้อ้าง แต่มันไม่ว่างจริงๆ คนเราก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งนั้นครับ คนที่ว่างมาตอบแชทหรือรับสายคุณได้ตลอดเวลา คงจะเป็นคนที่อยู่เฉยๆ ไม่ได้เรียนไม่ได้ทำงาน คุณอยากได้คนแบบนั้นหรือเปล่าล่ะครับ อย่างี่เง่างอแงนักเลยครับ ทำงานมาก็เหนื่อยพอแล้ว ยังต้องมาหนักใจ เพราะคุณโกรธที่ไม่ตอบแชท น่าสงสารคุณผู้ชายเขานะครับ ข้อที่สอง ร่างกายต้องการพักผ่อน ทำกิจวัตรประจำวันเสร็จก็เหนื่อยอยากจะพักบ้างครับ และการพักผ่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ก็คือการนอนครับ ขอเวลานอนหน่อยได้ไหมครับ แค่คุณผู้ชายไม่ตอบไม่กี่ชั่วโมง ไม่ต้องตื่นตูมขนาดนั้นครับ โดยเฉพาะถ้าเวลาที่คุณทักไป เป็นเวลาที่คนปกติเขาควรจะนอนกันครับ ข้อที่สาม แอบหนีเที่ยว เที่ยวอยู่ไม่ว่างตอบ แอบหนีเที่ยว และไม่รู้จะอ้างเหตุผลอะไร การไม่ตอบคือทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนั้นครับ บางคนก็แกล้งแอปแบตหมดไปเลย พรุ่งนี้ค่อยเคลียร์แล้วกัน ตอนนี้ขอสนุกก่อน จริงๆข้อนี้มันก็น่าโดนอยู่นะครับ ผมว่า ข้อที่สี่ ไม่อยากคุย ชัดเจนตรงประเด็นเลยครับ ไม่ตอบก็เพราะไม่อยากคุยด้วยไงครับ ไม่ว่าจะเพราะไม่มีอะไรจะคุย หรือมีคนอื่นที่น่าคุยมากกว่า แต่ความหมายก็คือไม่อยากคุยกับคุณอยู่ดีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สี่ เหตุผลที่ทำให้ผู้ชายแกล้งไม่ตอบแชท คุณสาวๆทั้งหลายครับ แค่คุณผู้ชายไม่ตอบแชท ไม่ต้องคิดมากให้เสียเวลาหรอกครับ ชีวิตยังมีอีกหลายเรื่องให้ทำ คุณมีความสุขได้ โดยไม่ต้องง้อผู้ชาย หากเขาอยากคุย เดี๋ยวเขาก็ทักมาเองล่ะครับ อยู่นิ่งๆสวยๆ ยิ่งคิดมาก ยิ่งหน่อย ยิ่งน่ารำคาญนะ จะบอกให้ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ